Cupai, cupai, cupai. Bewi do mano? Bewi.
อีกสักกี่คนจะหลุดพ้นจากเผด็จการ อีกกี่ลูกหลานจะต้านทานการทมิฬ กี่วีรชนที่ร่วงหล่นถมทับแผ่นดิน ที่เลือดหลั่งริน จึงเกิดประชาธิปไตย หากกระสุนที่เนรคุณต่อประชาชน อีกกี่กลุ่มโจรที่จะขุดโค้นให้สิ้นซากไป พฤษภา เดือนตุลา กี่ตำนาน คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม สักกี่คนจึงจะหลุดพ้นจากเผด็จการ อีกกี่ลูกหลาน จะต้านทานอำนาจทมิฬ กี่วีรชนที่ร่วงหล่นจมทับแผ่นดิน กี่เลือดหลั่งริน ที่เกิดก่อประชาธิปไตย กี่หากระสุนที่เนรคุณต่อประชาชน อีกกี่ขุนโจรที่จะขุดโค่นให้สิ้นซากไป กี่พฤษภากี่เดือนตุลาอีกกี่ตำนาน คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม น้ำตานองรินสองข้างแก้ม ด้วยหัวใจที่มีแอบดัดจริต เมื่อรู้ข่าวอนาคตที่รอคอย กำลังสร้างขึ้นจากมือเรา ต้องพังคลื่นหายไปเพียงชั่วครู่ ในห้วงอำนาจมืดคอยบดบัง หลังจากสิ่งนี้ สิ่งรอคอยจะเป็นเช่นไร จะมีคนตายสักกี่ชีวิต หรือที่จากไปแล้วไม่เคยเหลียบแล จึงกล้าใช้ปลายปืนมาทำลาย แม้ท่านไม่กล้ายิงตรงหน้าแต่ท่านก็ขืนใจเราซ้ำซ้อน พรหมจารีสันติ ยับปนปี้การพูดคุยล้มตึงพร้อมผ้าดิบ อีกกี่ผืนผ้าขาวต้องห่อกาย อีกกี่ผืนธงชาติต้องห่มร่าง อีกกี่น้ำตาต้องหลั่งริน อีกกี่ชีพวายถึงจะพอใจ อีกกี่ครั้งที่คุณจะขืนใจ อีกกี่วันที่เราจะมีอิสรภาพ อีกกี่นาทีที่เราต้องทนทุกข์ทรมาน อีกกี่รัฐบาลถึงจะพอกับอำนาจ อีกกี่คนนายกคนกลางถึงจะหยุด อีกกี่วันกระบวนการสันติภาพจะหวนคืน อีกกี่คืนประชาธิปไตยจะกลับมา อีกกี่ลูกระเบิดถึงจะพอ ต้องปะทะกันอีกสักกี่ครั้ง ท่านถึงจะหยุดยั้งคิด ต้องใช้กี่กองทัพท่านถึงจะคุมได้ ต้องใช้รถถังกี่คันท่านถึงจะปราบหมด ต้องใช้กระสุนกี่นัดถึงจะหยุดฆ่า แม้ปืนมิลั่นไกลออกมา ชะตากรรมของเราก็ไม่อาจจะกำหนดได้ ขอเป็นเพียงเยาวชนที่จะไปต่อ ขอเป็นกลุ่มคนที่จะผลักดัน ขอเป็นเสียงที่จะตะโกนลั่นออกไป ขอเพียงท่านเปิดทางให้ สันติภาพกลับคืนมา ขอให้ท่านเอาทหารกลับเข้ากรม เราจะขออัญเชิญสันติสุข สิงสถิตที่ท้องถนน ขอให้ท่านเอารถถังวางที่เดิม เราจะขอเชิญสันติภาพมายังบ้านเรา อีกกี่ผืนผ้าขาวต้องห่อกาย อีกกี่ผืนธงชาติต้องห่มร่าง อีกกี่น้ำตาต้องหลั่งริน อีกกี่ชีพถึงจะพอใจ อีกกี่ครั้งที่คุณจะขืนใจ อีกกี่วันที่เราจะมีอิสรภาพ อีกกี่นาทีที่เราต้องทนทุกข์ทรมาน อีกกี่รัฐบาลจึงจะพอกับอำนาจ อีกกี่คนนายกคนกลางถึงจะหยุด อีกกี่วันกระบวนการสันติภาพจะหวนคืน อีกกี่คืนประชาธิปไตยจะกลับมา